ต้องบอกว่าโครงการนี้นะคะสองล้านล้านทำไปแล้วสิ่งที่ได้มาก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นทรัพย์สินของประเทศก็คือ รถไฟความเร็วสูงหรือเส้นทางคมนาคมต่างๆสุดท้ายแล้วก็กลับมาอยู่เป็นของประเทศอะค่ะแล้วทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นของที่เราจะ ลงทุนแล้วสามารถที่จะตรวจและวัดผลได้อยู่แล้ว
คำยืนยันจากปากของนายกรัฐมนตรีไม่อาจสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้ว่าพรบกู้เงินสองล้านล้านบาทจะถูกบริหารจัดการในโครงสร้างพื้นฐานของประเทศอย่างเหมาะสมโปร่งใสและเกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริงเพราะเพียงแค่เริ่มต้นก็เกิดคำถามและข้อครหามากมายทั้งจากฝ่ายค้านนักวิชาการและภาคประชาชนว่าแทนที่จะจัดสรรไว้ในงบประมาณปกติเนื่องจากสถานะทางการเงินของประเทศอยู่ในภาวะมั่นคงต่อเนื่องมาจากรัฐบาลที่แล้วแต่รัฐบาลกลับเลือกที่จะทำนิติกรรมอำพรางไปออกเป็นพรบกู้เงินสองล้านล้านบาทซึ่งส่อว่าจะขัดต่อบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ
คำถามก็คือทำไมถึงไม่สามารถเอาเข้าไปอยู่ในระบบงบประมาณได้ตรงนี้ต่างหากคือคือคำถามหลักผมยืนยันว่าได้ครับผมยืนยันว่าได้นะครับเพราะว่า อย่างที่เคยเคยบอกเอาเฉลี่ยง่ายๆว่าถ้าเจ็ดปีปีละสามแสนล้านเนี่ย ได้อยู่แล้วนะครับตาม ตามกรอบของการขาดดุลงบประมาณที่สามารถทำได้แล้วก็ถ้าสิ่งที่เราต้องการรัฐบาลทำด้วยในขณะนี้ก็คือไปทบทวนโครงการที่ล้มเหลวโครงการที่ใช้เงินเยอะโครงการที่ไม่จำเป็นนะครับในขณะที่ถ้าถ้าปล่อยให้ใช้เงินกู้ก็โครงการเหล่านี้ก็จะใช้เงินต่อไปซึ่งก็ทำให้เป็นการสิ้นเปลืองเงินของประชาชน
เงินกู้สองล้านล้านบาทถือเป็นกรอบการกู้เงินสูงที่สุดในประวัติศาสตร์การเงินไทยซึ่งจะสร้างภาระหนี้ให้ลูกหลานของเราต้องแบกรับไปอีกกว่าครึ่งศตวรรษยังไม่นับรวมความคลุมเครือของหลายโครงการในบัญชีแนบท้าย
พอดูตามร่างพระราชบัญญัติเนี่ยมันเปิดช่องว่างเยอะเกินไป มันทำให้มันเป็นอันนี้เช็คเปล่าของจริงแล้วครับ เพราะว่า ตัวรายละเอียดโครงการที่ยังไม่มีมันจะอันตรายมาก คราวนี้พอมาดูแผนผังแนบท้ายพระราชบัญญัติเนี่ย เขียนไว้ค่อนข้างหลวมมากนะครับ คือสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดคือว่าถ้ามีการเปิดช่องให้มีการทำถนนเนี่ยในบางพื้นที่ที่นอกเหนือจากระบบรางนะครับ มันก็จะเกิดอาการรุมกันแน่นอนครับ แล้วกฎหมายฉบับนี้ก็จะอาการเหมือนพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปี ก็คือผู้แทนแต่ละจังหวัดรุมแน่นอนครับ
เมื่อเกิดข้อครหาเพิ่มมากขึ้นทุกขณะ พรรคแกนนำรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยก็เลือกที่จะใช้วิธีถนัด นั่นก็คือโจมตีฝ่ายตรงข้ามเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นความสนใจของสังคม โดยการเข็นนิทรรศการบทเรียนประเทศไทยปฏิบัติการใครเข้มแข็งเพื่อดิสเครดิตโครงการไทยเข้มแข็งของรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์หวังกลบเกลื่อนพรบกู้เงินสองล้านล้านบาท
พอกู้เงินมาสี่แสนล้านเมื่อสถานการณ์เศรษฐกิจดีขึ้น หลายอย่างฟื้นตัวนั้น การกู้เงินสี่แสนล้านหลังที่เป็นพรบนั้นประชาธิปัตย์ไม่ได้ดำเนินการ นี่ถือว่าเป็นความรับผิดชอบต่อฐานะการคลังของประเทศอย่างมากนะครับ ที่แม้จะได้รับอำนาจในการกู้เงินถึงแปดแสนล้านแต่นายกอภิสิทธิ์ มีความรับผิดชอบเพียงพอที่จะดูว่าความจำเป็นของประเทศในการที่จะต้องแบกภาระหนี้นั้นไม่มี จึงให้หยุดการกู้เงิน ไว้เพียงพรกฉบับแรก ต่างกันกับนายกที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่กำลังจะสร้างหนี้ให้กับประเทศไทย ในอีกกึ่งศตวรรษ
ร่างพรบกู้เงิน สอง ล้านล้านบาทกำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า มีนาคม ซึ่งเชื่อว่ารัฐบาลจะสั่งทุกองคาพยพให้เร่งผลักดันอย่างเต็มที่เพื่อให้ผ่านสภาในเดือนกันยายนตามแผนที่วางไว้ ซึ่งถ้าหากเงินจำนวนมหาศาลนี้ถูกบริหารจัดการไม่รอบคอบ ขาดวินัยการเงินการคลัง และไร้โครงการที่ชัดเจนมารองรับก็จะกลายเป็นเค้กก้อนโตให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันครั้งมโหฬาร จึงเป็นหน้าที่ของทุกภาคส่วนต้องร่วมกันคัดค้านและตรวจสอบเพื่ออนาคตของประเทศ